สวัสดีพี่น้องชาว sf net ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีข่าวสารมาอัปเดตนะครับว่า sf net นะครับจะเปิดตัวในเดือนกันยานี้นะครับ ก็ผู้พัฒนาเกม sf net ได้เปิดตัวเกมนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าเกมมันขาดอะไรไปสักอย่างนะครับ ทุกคนว่าไหมครับ ให้ดูวิดีโอนะครับว่าปุ่มมันขาดอะไรปุ่มไหนปุ่มหนึ่งไปนะครับ ปุ่มที่ว่าขาดไม่ได้ของเกม sf net เลยนะครับ มันก็จะเป็นปุ่มวิ่งนะครับ ปุ่มวิ่งคืออะไรนะครับ ปุ่มวิ่งก็คือสามารถทำให้เราวิ่งไวขึ้นและกระโดดได้ไกลขึ้นนะครับ เวลาเราโยกซ้ายโยกขวานะครับ มันจะกระโดด มันจะกระโดดแบบยังไงอะมันจะกระโดดไวนะครับ ก็ปุ่มนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นจุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้มากเลยนะครับ พูดถึงเกมอื่นๆนะครับ เกม Bullet นะครับ เกม Call of Duty นะครับ หรือว่าจะเป็นเกมยิงต่างๆนะครับผม ก็ผมก็ได้เล่นเกมยิงต่างๆมาแล้วนะครับ ผมว่านะครับมันไม่เหมือน sf net เลยนะครับ ไม่เหมือนตรงไหนนะครับ นี่ครับ มันไม่มีปุ่มวิ่งนะครับ เห็นซ้ายมือไหมครับ ที่ผมกดตัววิ่งนะครับ เวลาวิ่งนะครับ มันจะกระโดดไกลนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมอัดไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับ แต่ว่าเกมนี้เขาว่าเขาจะเปิดตัวขึ้นนะครับ ผมก็ว่าเขาเปิดตัวมันก็ดีแล้วนะครับ แต่ว่าผมว่าปุ่มนี้มันขาดไม่ได้เลยนะครับ ของ sf net นะครับ ก็เวลาวิ่งเวลาอะไรนะครับ มันคล่องตัวนะครับ มันคล่องตัวกว่าเกมอื่นนะครับ มันสามารถให้เราได้ใช้สเต็ปของเราได้นะครับ อันนี้คือกระโดดนั่งนะครับ ก็อยากให้ จี เอ็ม นะครับ เอาปุ่มนี้เข้ามาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ และปุ่มสับไม่ต้องมีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็สามารถสลับปุ่มได้นะครับ ปุ่มแบบปุ่มปืนก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องเอาปุ่มสับมาก็ได้นะครับ ผมว่าถ้าปุ่มสับมามันก็เหมือนเกมอื่นๆนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะมันเป็น sf net นะครับ อยากให้เอาความเป็น F sf net นะครับ เข้ามานะครับ เพราะว่ามันสนุกนะครับ ผมผมไม่รู้แหละว่าทุกคนโอเคไหม แต่ว่าผมชอบในแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ ถ้าอยากให้ จี เอ็ม เอาปุ่มนี้เข้าก็บอกผู้พัฒนาได้นะครับ ว่าเออให้เอาปุ่มนี้เข้ามาด้วยนะครับ ปุ่มนี้จะขาดไม่ได้เลยเด็ดขาดนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ บ๊ายบายครับ